อีกครั้ง ทำเหมือนตัดหญ้า ห้าหกสิบกว่านะครับ ตรงปลายครับตรงนี้ โอเค
ลึกหน่อย คุบไปสักสักหน่อยก็ได้ก็คอยชี้เป้า
โอ้โหยุ่งเหยิงหน่อยนะครับมือใหม่ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ อืม ดังถี่แล้วตรงนี้ ไหนวะละ เอ๊ <laughs> มือใหม่นี่ลำบากเลยนะครับ เอาวงกว้างๆหน่อย
เอาเครื่องชี้เป้าชี้หน่อย
เอ๊ะทำไมมันนี่ไปหมดเลย
แต่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย
น่าจะเป็นคลิปยาวนะ
น่าจะยาวแล้วแหละ
โอ้โหเดี๋ยวได้มันสะเทือนอะไรเนี่ย เหมือนก้อนหินหรือเปล่า
ก้อนหินอยู่ตรงนั้น
ใช่เลย ลงอีกลงลงอีก นั่นแหละ จะเจอไหม
ดูแล้วไม่ได้เจออะไรแน่เลยนะ เห็นก้อนหิน โทรศัพท์
มันก็จะกว้างเกิน
มือใหม่มือใหม่ โอ้โห
อะไรเนี่ย
เอามาตรวจใหม่
นี่นี่ตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหม ปกติไม่ขุดยากขนาดนี้ โอ้โหไม่เจอแล้ววะ
เนี่ยถึงแล้วล่ะ เนี่ยเจอแล้วน่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ย
กำไรกำไร
หลอก หลอกกันได้ น่าจะเป็นกำไรโบราณครับ โอเคโอ้ กดปิดเลย